สวัสดีครับ วันนี้ก็จะรีวิวไปเรื่อยเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นตัว BBGUN EMG นะครับ X Taran ก็จะเป็นตัวของ John Wick 4 ครับ เป็น Pit Viper นะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดกล่องไปพร้อมกันนะครับ กล่องก็จะมาประมาณนี้นะครับ มีคำเตือนบอกต่างๆ ก็ให้ใส่แว่นอายุ 18 ปีขึ้นไป ห้ามชูปืนในที่สาธารณะครับ แล้วก็ปืนเนี้ย BB gun เนี้ยไม่สามารถที่จะทำอันตรายให้ใครบาดเจ็บถึงตายได้นะครับ ก็จะมีคำเตือนประมาณนี้ก็ให้อ่านคู่มือก่อนใช้งานนะครับ แล้วก็เวลาพกพาไปที่สาธารณะครับ ก็ควรที่จะใส่กระเป๋าหรือว่าปกปิดให้มิดชิดนะครับ กันจะได้เจ้าหน้าที่เขาจะได้ไม่มาตรวจว่าเข้าใจผิดครับ ใช้ลูก 6 มิลในการขับเคลื่อนในการยิงนะครับ ก็จะเป็น BB gun 6 มิล แล้วก็เป็นแก๊ส blowback นะครับ ก็สามารถที่จะมี recoil ถอยหลังเหมือนอวปปืนจริงครับ ก็ประมาณนี้ <coughs> สำหรับใครที่เคยดูหนังเรื่องจอห์นวิก 4นะครับ ก็อาจจะคุ้นเคยเจ้าตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวลองมาดูหน้าตาของมัน นี่นะครับเปิดกล่องมาก็จะมีปืนมี magazine แล้วก็มีบัตรเป็น serial number ให้นะครับ Taran Tactical ก็จะมีประมาณนี้ สามารถสแกนเข้าไปดูข้อมูลต่างๆได้ครับ ก็จะมี number บอก number เนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แต่ละตัวก็จะบอกว่าเป็น number ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้บัตรเป็นบัตรแข็งนะครับ สวยงามนี่ครับก็จะมี1แม็กนะครับที่แถมมาให้ในกล่องเป็นแม็กที่มีโลโก้ Taran ตรงนี้นะครับนี่ครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นทรง high capa นะครับ แต่ว่าเป็นการตกแต่งขึ้นมาโดยบริษัท Taran นะครับ ที่เขาคิดค้นดีไซน์รูปแบบนี้ขึ้นมานี่ครับ ทีนี้ก็มาดูเจ้าตัวปืนกันนะครับตัวปืนก็จะเป็นอย่างนี้ มีหัวคอมมาให้นะครับ ตรงนี้หัวคอมนี่ครับ เขียนตรงนี้ว่า Pit Viper ถ้าเป็นตัวของ John Wick 2 หรือ John Wick 3 เนี่ยครับ มันจะเขียนว่า Combat Master ครับ ก็จะเป็นคนละตัวกัน แต่ดีไซน์ก็คล้ายๆกันนะครับ เป็น Hi-Capa เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ นี่ครับ ตัวนี้ fitting จะค่อนข้างดีนะครับ มาจากโรงงานก็คือต้องยิงไปสักพักครับกว่ามันจะดึงสไลด์ง่าย เพราะว่าตอนนี้ดึงสไลด์ยากมาก ต้องออกแรงเยอะมาก ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แต่งมาแบบทรง tactical ถ้าใครดูหนังเรื่องจอห์นวิกเนี่ย ก็น่าจะเห็นตัวนี้ในฉากที่ ตอนท้ายๆเรื่องนะครับ ที่เขาจะใช้ปืนนี้ ตรงนี้ก็จะมี marking ร่องลึกเขียนว่า EMG แล้วก็รหัสเนี่ยครับ เป็นรหัสที่เขาปั๊มมา ก็รูปทรงก็สวยงามนะครับ ตรงท่อนอกก็จะมีเขียนว่า 9 มม. ศูนย์หน้าศูนย์หลัง ศูนย์หน้าเป็น fiber optic นะครับ เรืองแสงแบบนี้มาให้เลยสวยๆ แล้วก็ศูนย์หลังก็จะเป็นแบบปรับได้ขึ้นลงซ้ายขวานี่นะครับ ก็จะมีหกเหลี่ยมตรงนี้ ไม่ใช่หกเหลี่ยมครับไขควงปากแบนตรงนี้ครับ ก็ปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ มีโลโก้ Taran ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ นี่หัวคอมก็จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวลองขึ้นสไลด์ดูนี่ครับ ในของจริงอ่ะมันน่าจะใช้เรื่องในการลด recoil นะครับตัวนี้ แต่ว่า BBGUN ก็ไม่ได้มีผลอะไร แต่ว่าก็ทำให้คล้ายกับของในหนังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่เหมือนในหนังเลยนะครับ เพราะว่าในหนังก็จะไม่มีโลโก้ตรงนี้ให้ strip ตรงมือนี่ก็ตรงกับในหนังนะครับ ก็จะเป็นตัวมันจะมีของ EMG เนี่ยมันจะมี Pit Viper 2 ตัวนะครับ ตัวที่มันเป็น 6,000 กว่าบาทกับ 7,000 กว่าบาท ก็อันนี้ก็เป็นตัว 7,000 กว่าบาทนะครับ นี่ครับ ข้างหน้าก็จะมีเกลียวสำหรับใส่เก็บเสียงได้นะครับ เอาอะแดปเตอร์มาต่อแล้วก็ใส่เก็บเสียงได้ นี่ครับ safe เป็น safe ใช้งานได้ทั้งสองฝั่งนะครับ safe ได้ทั้งสองฝั่งซ้ายและขวา safe เนี่ยเราต้องขึ้นนกก่อนนะครับ ถึงจะ safe ได้ สมมุติว่าถ้าเราขึ้นนำอย่างนี้ใช่ไหมครับ safe ถึงจะ safe ได้นะครับ แนะนำครับเวลา safe อ่ะให้กดทั้งสองฝั่งนะครับ กระดกขึ้นอย่างนี้อย่างนี้ ทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะว่าตัว Hi-Capa ไม่ว่าจะรุ่นไหนครับ ที่มันมี safe สองฝั่งอ่ะคนส่วนมากจะขึ้น safe แค่ฝั่งเดียว แล้วมันจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งหักครับ มันชอบเป็นอย่างนี้ เพราะงั้นแนะนำก็ขึ้นทั้งสองฝั่ง แล้วก็เวลากดลงก็กดทั้งสองฝั่งอย่างนี้ ประมาณนี้ครับ หรือไม่ก็ง้างนกเล่นอย่างนี้ได้ แล้วก็ขึ้น safe อย่างนี้ก็ได้ครับก็ประมาณนี้ ไกก็จะเป็นไกแต่งมาให้ ตัวนี้ยิงดีครับ ยิง recoil แน่นๆเลย ยิงสนุกมาก มีรางตรงนี้เอาไว้ใส่ไฟฉายได้นะครับ กรณีที่อยากติดไฟฉายเลเซอร์ได้ แต่ว่าเรื่องติด dot เนี่ยไม่แน่ใจ น่าจะติดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวรองรับว่าให้ติด dot ได้ แต่ก็ติดไฟฉายก็พอครับ <laughs> รุ่นนี้ ผมว่าก็สวยแล้ว แล้วก็ใครที่เล่นใหม่เนี่ยครับ ได้ตัวนี้ไป grip ปืนเนี่ยอาจจะลำบากหน่อย เพราะว่ามันมีตัวนี้ปุ่มปลดแม็กเนี่ยครับ มันยื่นมาค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับทำให้เวลา grip ปืนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะลำบากครับ เพราะว่าเดี๋ยวนิ้วเราเผลอไปโดนปุ่มปลดแม็กก็แม็กจะร่วงได้ ตรงนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับ ก็ grip มือก็ grip ปืนก็ให้มัน อย่าให้มันโดนปุ่มปลดแม็กนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะรีวิวไม่ได้ยาวมาก ก็ไม่ได้มี test ยิงให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเสียงดัง อาจจะรบกวนบ้านอื่นก็เลย เอาคร่าวๆประมาณนี้ให้ชมกัน ถ้าใครต้องการที่จะหาจับหามาเก็บสะสม ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็สวยงามตามแบบของงานไต้หวันนะครับ เป็น EMG นี่เป็นของไต้หวันนะครับ เป็นค่ายของไต้หวัน เรื่องคุณภาพเรื่องอะไรเงี้ยก็ดีกว่างานจีนแน่นอนครับ รายละเอียดอะไรต่างๆ detail ปืน มิติปืน อะไรก็ดูสมจริงครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราสามารถที่จะเก็บมาไว้ยิงเล่นหรือว่าไว้เก็บสะสมอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าชอบหนังจอห์นวิกภาค 4 นะครับ แนะนำเลยครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่น ก็ประมาณนี้ครับ ฝากดูฝากติดตามฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ